ฮัลโหล สวัสดีทุกคนวันเสาร์นะคะ ทุกคนวันเสาร์ก็คือวันที่ฉันจะไม่ได้ออกไปไหนที่เยอรมันคนเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้เรามีแผนที่จะไป outlet นะคะ ทุกคนแต่เราไม่ได้ไปรีวิวการช็อปอะไรเท่าไหร่นะคะ ทุกคนวันนี้เราก็แบบมารีวิวสีผมใหม่ของเราด้วยเพิ่งย้อมเสร็จไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ ทุกคน ได้สีที่ชอบมากนะคะ ทุกคนแต่อยากให้เข้มกว่านี้แต่เอาพักก่อน1เดือนแต่ผมไม่ไหวนะคะ ทุกคนการเดินทางของเราไปที่ outlet วันนี้ก็1ชั่วโมงนะคะ ทุกคนจากแฟรงก์เฟิร์ตอัมไมน์ไปที่เวสต์แฮมวิลเลจนะคะ ทุกคนนี่วันนี้เราก็จะไปช็อปแล้วก็แต่ที่เราจะรีวิวจริงๆคืออาหารที่นู่นนะคะ อาหารที่เยอรมันนะคะทุกคนมาดูความใหญ่ของมันนะทุกคนนี่ อันดับแรกที่เรามาขับรถเข้ามาเลย เราก็จะเจอปั๊มน้ำมันและ สัญลักษณ์ของที่นี่ก็คือบ้านสีแดงกลับหัวนะคะทั้งบ้านทั้งรถทั้งจักรยานนะคะ ทุกคนนี่ พอมาถึงเราก็จะ ไปร้านที่ขาประจำค่ะโปโลนะคะแล้วก็จอดรถใกล้ๆแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีพวกแบรนด์ที่ราคาระดับโปโลพวกเควินคงมินไคอย่างนี้ค่ะ ทุกคนเยอะเพราะว่าราคาเต็มที่แฟรงก์เฟิร์ตก็คือแบบ ถูก50-50เลยนะคะ ทุกคนนี่พอช็อปเสร็จแล้วเราก็ต้องมาหาอะไรใส่ท้องเพราะว่าเหนื่อยมากเดินช็อปเหนื่อยมากเพราะว่าคนเยอะมากทุกคนแน่นมากแบบเรากะมาเช้าๆหน่อยประมาณเที่ยงนะคะ ทุกคนคิดว่าคนแบบจะไม่ค่อยเยอะแต่คือเยอะกว่าการมาบ่ายอีกนะคะ ทุกคนแบบเยอะมาก นี่มาถึงอันดับแรกเราก็สั่งเครื่องดื่มนะคะทุกคนเครื่องดื่มที่เราได้ก็แบบว่า เป็นไวน์ขาวนะคะ ทุกคนของคุณสามีก็จะเป็นน้ำอารมณ์คล้ายๆน้ำผลไม้อะไรสักอย่างเนี่ยนะทุกคน แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ ทุกคนร้านอาหารก็คนเยอะไปอีกค่ะ ทุกคนต้องรอแถวข้างนอกแล้วก็ต้องให้เขาหาโต๊ะให้แล้วก็ต้องแบบรอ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 สั่งรออะไรคือนานมาก แต่ก็คือต้องรอนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะแยะนะคะ ทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ ทุกคนซึ่งถ่ายเห็นแค่หลังคาว่าข้างล่างนี่คนเต็มแน่นมากนะคะ ทุกคน นี่อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็คือสปาเกตตี้บองโลเยสนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นแบบเสิร์ฟมาเป็นถาดๆดูตัวดิฉันกับถาดอาหารของฉันใครจะกินหมดทุกคนแบบคืออาหารที่เยอรมันขึ้นชื่อความจานใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ทุกคนคนที่นี่เขากินเยอะอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวหรือว่า เป็นวัฒนธรรมการกินเยอะของเขาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ซึ่งแทบจะกินไม่หมดการไปร้านอาหารของเราคือแทบจะกินไม่หมดจริงๆนะคะ ทุกคนนี่ เขาก็จะมีพาร์เมซานชีสให้เราเติมนะคะ ทุกคนเติมได้ไม่อั้นจะเอาหมดเขาก็ไม่ว่านะคะ ทุกคนซึ่งดิฉันก็ เติมไปเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคนมันคือมันอร่อยนะทุกคนแต่ใส่เยอะก็อาจจะเลี่ยนนะคะ ทุกคนถ้าใครแบบไม่ชอบชีสอาจจะเมาไปเลยก็ได้นะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ฉันเก่งแล้วนะคะทุกคนกินชีสได้แต่ก่อนคือกินไม่ได้นะคะทุกคน ของคุณสาก็จะเป็นพิซซ่าถาดเท่า ฝาบ้านเลยทุกคนมันคือมันใหญ่มากฉันก็อยากกินเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่แบบคือมันใหญ่มาก คือแบบฉันกินได้แค่แผ่นเดียวบอกเลยพี่ชาฉันเมาชีสนะคะ ทุกคนฉันไม่ไหวนะคะ ทุกคนต้องกินอะไรที่มีแบบสปาเกตตี้พวกคาโบนาร่าอะไรอย่างนี้พอได้นะคะ ทุกคนแต่พิซซ่าคือกินได้แต่อาจจะได้แค่แผ่นเดียวมันดูน่าเกลียดไปนะคะ ทุกคน <laughs> นี่นะคะ ทุกคนก็อยากแย่งเขากินมากดูความยืดของชีสแต่มาหันมาดูของตัวเองโอ้โห เขาเองก็จะไม่ไหวนะคะทุกคนกินไม่หมดเดี๋ยวโดนว่านะคะทุกคน แต่ก็กินไม่เคยหมดแล้วนะทุกคนโดนว่าไม่สนแต่ฉันไม่ไหวแล้ว อาจจะอ้วกออกมาก็ได้นะคะคนมันเยอะมาก สรุปแล้วตอนสุดท้ายดิฉันก็กินเกือบหมดเพราะว่าดิฉันหิวมากไม่ได้กินข้าวเช้ามา แต่คือเส้นเขาทำเองคืออร่อยมากมีความอร่อยชอบเส้นเขามากนะคะ ทุกคนไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้แบบที่เราซื้อตามร้านซูเปอร์มาร์ทเขาทำเองนะคะ ทุกคน ส่วนตัวดิฉันบอกว่าจะไม่ซื้ออะไรไม่ซื้ออะไร แต่ฉันได้มาสองถุงแบบงงๆอุตส่าห์ได้มาถุงเดียว ฉันได้มาสองถุงฉันไปเจออะไร ฉันก็ใส่ได้หมดนะมันสวย ทุกคนฉันก็เลยต้องซื้อ ไม่ซื้อมันจะแบบมันจะรู้สึกเสียเที่ยวเพราะว่าเราขับรถมาไกลมากนะคะ ทุกคน1 ชั่วโมง นี่บรรยากาศตอนกลับก็ยังมืดเหมือนเดิมยังไม่มีแดดนะคะ ทุกคนก็ฉันเห็นเครื่องบินที่ไหนฉันก็ถ่ายตรงนั้นเลยทุกคน ก็วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ